สวัสดีครับ คุณกำลังรับชม Koonguy Channel นะฮะ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม dragonnest กันนะฮะ dragonnest โอเค ซึ่งเซิร์ฟปกติที่ผมเล่นก็คือเซิร์ฟปีกสีขาวนั่นเอง หรือ ไว้ วินนี่มันวินลมหรือวินปีกวะ ไม่รู้นะฮะ โอเค ก็เล่นเวล19เองนะฮะ ก็ไม่ได้เล่นมากมาย เพราะว่าผมติด AVA มากกว่านะครับ โอเค มาเล่นตัวใหม่กันดีกว่านะฮะ โอเค เล่นอะไรดีอะนี่อะไร ว้าว สายเวทมนต์ ไม่เอา ไม่เอา นี่เล่นนี่ดีกว่า ครับ เราต้องลองเล่นเวทดีกว่านะฮะ แม่ ทรงผม จะปิดหน้าไปทำไมวะ เอานี่ก็ได้นะฮะ เฮ้ย รูปหน้า อ๋อ เ<laughs> บลไปไหน เนี่ยแหละ ตาก็สีดำเนาะ สีฟ้าเดี๋ยว ไม่เอาอะ สีดำ ส่วนบน เปลี่ยนเสื้อนี่อะ เสื้อนี้สวยสุดละ โอเคครับ รองเท้า นี่ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวไม่มีให้เลือกสีทรงผมเหรอ กำ ไม่มีสีแดง เงียบนะ นั่นแหละครับ ตั้งชื่อคุณ ชื่อตัวละครไป ถูกใช้แล้ว คุณกาย CH แล้วกัน โอเค <laughs> โอเค โอ้โห ทำไมตัวนี้มันดิ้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 นอย่างเลย เธอจงมั่นใจ นะฮะ โอเค ปีนขึ้นไปเถอะนะ ฉันจะตั้งต้นไม้ใหญ่ ให้เธอ เฮ้ย เราก็มา เล่น dragonnest กัน ก็ให้ดูระบบเกมคร่าวๆนะฮะ โอเค ใครสนใจก็มาเล่นด้วยกันได้นะฮะ เฮ้ย ณ ที่ ภูเขาแห่งหนึ่ง ใช่ไหม โอเค เนี่ย ผมไม่ชอบเล่น dragonnest ตรงนี้แหละ <laughs> และประกอบกับอัดกับแฟลปไปด้วยเนี่ย มันจะกระตุกนะฮะ ไม่ใช่กระตุกหรอก มันโหลดนาน เนี่ย เวลาข้ามฉากอะนะครับ โอเค แม่ เฮ้ย ช่างเหนื่อยเหลือเกิน มีงัว ว้าว ท่านได้รับเมล เฮ้ย มีคนจะมาขโมยงัวเหรอ อ๋อขโมยกล่อง
เอาละ อีกไม่ไกลเท่าไหร่แล้ว อดทนอีกนิด
นะครับ ระบบเกมเขาพูดภาษาไทยด้วย ฮึอะไรอะ ไม่มี คิดไปเอง พวกหมาป่ามันอะเห็นไหม โอเค เฮ้ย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  นั่นไง เนี่ย เท่ไปไหนกู
ช่วยด้วย
เย็ดเท่ มีเนื้อเรื่องใหม่ด้วยปกติผมเล่นสายดาบมันให้ช่วยโรเซ่ เฮ้ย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 อะไรอ่ะ เดิน spacebar ก็อะไรกระโดดโอเค โจมตีปกติคลิกขวาโจมตีพิเศษ โอเคมา เฮ้ยอย่า ว้าเจ๋งว่ะได้อาชีพพระนี่เจ๋งว่ะ เยสเคเท่ว่ะ รู้สึกเปลี่ยนอาชีพดีไหมเนี่ย มา ว้าว alternate เก็บของเอ้ยซิปชิปเก็บของ alternate แสดงชื่อ item ลุงเป็นไรไหมอ่ะ โอเค ข้าถูกความมืดครอบงำ น้ำข้าวน้ำเขาไปหมู่บ้าน อะไรวะน้ำเขา <laughs> อ๋อไอเนี่ยคือเขาเหรอ โอเค นะครับ เปิดมายังโอเคนึกว่าลืมเปิดมาอีกนะฮะ แป๊บนึงเช็คใหม่แป๊บ โอเค อ๋อนี่เป็นหมู่บ้านแห่ง เมืองเวทใช่ไหม โอเคมา เราก็พาคนสลบมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ฮ่าฮ่า มานาลิต <laughs> ชื่อเมืองมานาลิตเหรอ มานาลิต <laughs> มานาเป็นลิตลิตนะครับโอเค เงียบสงบสงั่นไม่มีอะไรเกิดขึ้นคอคอกฟี่ฟี่ เนี่ยแหละเหตุผลที่มีผมไม่ค่อยอยากจะเล่น dragonnest ตรงเนี้ย เพราะว่าเวลา warp map ทีนานอยู่นะโอเค มาคุย quest ดีกว่า
ดูเหมือนท่านมีเรื่องอยากจะพูดกับข้านะ
ก็มีเอีย <laughs> โอเคครับ
ท่านเทพธิดา
ท่านเดชพิดาอ้าวอะไรอ่ะ นี่ผมเข้า tutorial เหรอเนี่ย ไม่เป็นไร นะครับ แฮ่แบ็คไนท์คนนี้ผมจำได้เลย นะฮะ มาเล่น tutorial กันนิดหน่อยได้มา โอเค WASD ควบคุมโอเค ครับเลื่อนเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาเปลี่ยนมุมมองของท่าน โอเคครับผ่านแล้ว โอเคกระโดด ง่ายๆอ่ะโธ่ ผมปอกกล้วยเข้าปากนะฮะโอเค โอเคชิปหลบ โอเคครับ เมื่อเป้าเล็งเป็นสีแดงคลิกโจมตีเหรอ คลิกซ้ายโจมตีปกติ โอเค ย่า เจ๋งเลยเจ๋งเลย คลิกขวาโจมตีแบบพิเศษ อ้าวนี่ ใจเย็นใจเย็นอย่ากระทืบอย่ากระทืบ โอเค เฮ้ยโอ้ย โอเค กด AA เพื่อหลบดีๆเพื่อหลบเฮ้ย เอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิเฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงยังมีดีเลยอยู่เฮ้ยนะ โอ้ยังรอก่อนมันดีเลยอยู่เห็นไหมเล่า โอเคมา โอ๊ย หลบแล้วหลบภาษาอะไรวะ รอก่อนดิโหใจเย็น คนนี้ยิ่งเล่นไม่เก่งอยู่ Dragon Nest <laughs> อ๋อ โอเค ปล่อยให้นี่โจมตีเราล้มลง เอ้า อ๋อนี่ไงเวลาล้มกดอ๋อนะฮะ โอเค เลข1 ถึง 0 skill ต่างๆครับ โอเค ชึบ แม่ออก tutorial ดีไหมไม่เป็นไรครับเราจะได้ของทำ quest ไป นะฮะ โอเค ให้กด1 ถึง 0เลยเหรอครับค่านี่ใช่ไหมล่ะตกลง โอเค มา เนี่ย ต้องบอกมาให้ฆ่ามัน ได้จบ โอเค มาครับอะไรซ่อนอยู่ในกล่องเปิดดูซิ มีแค่เพิ่ม HP มันจำเป็นไหมเนี่ย มันจำเป็นไหมเนี่ยเราตบกิ้งเลย โอเค เราก็กลับมาที่เมืองมานาลิสอีกแล้ว นะฮะ โอเค แดสเวอะฮะอ๋อฮะไอแดสเวอะฮะอ๋อฮะ นะฮะ เฮ้ย ช่างเป็นการรอโหลดที่นานเหลือเกิน นะครับเนี่ย แม่โยกหัวรอได้เลย เป็นที่ปุ่มลัดสามารถโอเค กดตัว M เพื่อดูนะฮะว่ามี quest อยู่ตรงไหนมั่ง โอเคเดินถอยหลังมาทางนี้ โอเค คนนี้มี quest นะฮะ โอเคก็เดินถอยหลังไป ทุเรศว่ะ โอเค
พรจากปีศาจคือการโดนลากไปตีหัวดีๆนี่เอง
อ้าวเหรอพรจากปีศาจนี่นะ โอ้โหจริงๆดิ โอเค
กลุ่มอัศวินแห่งพระวิหารคือโล่และอาวุธแห่งเทพธิดา
ใช่ข้าเป็นโลกแห่งเทพธิดา เจ๋งใช่ไหมล่ะ อันไหนดีอยู่กันแล้วเนี่ย ติดสตาร์นั่น ใส่นี่ไปแล้วกัน โอเค เก็บวุธครับโอเค มาคุยกับ
หวังว่าพายุหิมะจะไม่พัดเข้ามาในเร็วๆนี้
ไม่พัดหรอก นะฮะโอเค
เดินทางระวังตัวด้วยล่ะ
ครับผมครับ <laughs> อันนะ น้องงงพี่ไก่บ้าป่ะ โอเคเราสามารถคลิกขวาได้ที่ตัว NPC นะฮะในระบบเกมนี้ แล้วเราก็จะเดินไปหา เดินดีๆดิเดินดีๆล่ะ โอ้โห เนี่ยคลิกขวา มันจะเจาะไว้นะฮะ เหมือนจะยังบั๊กอยู่เนี่ย โอ้โหน้องสาวสวยจังเลย
ต้องการจะทราบรายละเอียดของเทศกาลที่กำลังดำเนินอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะสวยจังเนี่ยเธอ มีแฟนหรือยังเนี่ย โอ้โห
หากว่ารู้สึกเบื่อกับการผจญภัยก็สามารถแวะมาที่นี่ได้
มีโกด้วย มีแฟนหรือยังน้องสาว โอเคครับนี่คืออะไร รับไปแล้วกัน นะฮะเราก็มาเปิดกันครับว่าจะได้หอกหักอะไร ลุ้นลุ้นลุ้น เฮ้ยนั่นได้อะไรอ่ะ ฮะ มันก็คือไอศครีมรสองุ่นเพิ่ม defense 30ไม่จำเป็นเลยนี่ไม่ใช่เรื่องเลยโอเค เราไปทำ quest กันดีกว่านะฮะโอเค ชิปกดตกลง แล้วก็มารอการ warp กันอีกแล้วครับ เครียด เวลารอทีไรเนี่ยนะไม่ไหวจริงๆนะครับ โอเคถือว่าไวอยู่ คุยกับใครล่ะ อ๋อลุงเฮ้ย
อ๋อ มีเรื่องอะไรกันเหรอ
หน้าตาคุ้นๆว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ที่นี่ค่อนข้างหนาว
เฮ้ย
สวมชุดที่มิดชิดหน่อยก็ดีนะ
ไม่มีชิดหรอกมึงอะทำไมต้องตัดผมตามกูแต่งชุดตามกูด้วยวะ เฮ้ย โอ้ไม่บอกนี่พี่น้องไม่รู้คิดว่าพี่น้องกันเลยเนี่ยจริงๆ แต่เสียใจกูหล่อกว่ามึงว่ะนะ กูหล่อมึงเยอะ
อ๋อ มีเรื่องอะไรกันเหรอ
<laughs> มีเรื่องสิมึงหน้าตาเหมือนกูเหอะ
ที่นี่ค่อนข้างหนาว สวมชุดที่มิดชิดหน่อยก็ดีนะ
นะฮะขอบคุณครับที่ชม โอเค เราเล่นในระดับอะไรดี เรายังกากอยู่เลย เล่นแค่ normal ก็พอ โอเคครับเราก็ลุยกันเลย <laughs> มา รู้1กับ0เนี่ย1ถึง0สามารถใช้ skill ได้ ผมรู้เนี่ยหมาน้ำแข็งใช่ไหม โอเคครับ <laughs> ไม่ได้เรื่องครับ หมาน้ำแข็งเหรอครับหมาน้ำแข็งเหรอ เก็บครับ โอเค แม่เสียดายยังไม่มี skill วิ่งนะเนี่ย นะฮะเฮ้ย โอเค เฮ้ยโอเคแรม เฮ้ยนั่นมันหินตีบวกนี่ เก็บไปขาย ฮะแรกๆหินยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะผมว่า โอเคประตูสำหรับฉากต่อไปเปิดแล้ว เชือกเก็บ เก็บ เก็บหอมออมริบเก็บหอมริบ โด เก็บ หยิบ <laughs> โอเคครับ แฮ่ระบบ สำหรับอาชีพนี้มันดูเมืองนี่มันดูเป็นหิมะเลยเนี่ย โอเครู้แล้วคลิกซ้ายโจมตีปกติไม่งั้นกูไม่รอดมันตรงนี้หรอกเฮ้ย โอเค โอเค ง่ายๆแถวนี้ นะฮะ โอเคหมุนตี ครับโดโด หยิบให้หมดหยิบให้หมด เก่งด้วย นะฮะ เฮ้ย หน้ามัน หมาน้ำแข็ง โอเค แม่รู้สึกติดใจอาชีพนี้แล้วนะครับเนี่ย skill เขาเจ๋งจริงๆ เอ้าแล้วไม่โดนวะไอ้เมื่อกี้ ทำยัดสักยันอะไรวะ จะได้ไปใช้มั่ง นะครับ โอเค โด โด โดครับ ที่ตายซะไอ้กา ชึบ ครับต้องเก็บดิ โอเค ผ่านแล้ว โอเค ไวจังเลยนะฮะ โอเค เดินมาถึงประตูแวว เป็นไงล่ะ นี่อะบอสเจ๋งว่ะ ต้องกลัวปะเนี่ย ต้องกลัวปะเนี่ย กูต้องกลัวมึงปะเนี่ยบอสอย่าครับ อย่าโชว์เก่งครับกูเล่น normal กูโชว์ เก่งได้ อะไรอะไรอะไร อะไรบอส อย่าโชว์เจ๋ง ครับ อย่าโชว์เจ๋งครับบอส โหอย่าโชว์เจ๋งไง ครับเก็บของโดโด โด โดโด ไปครับอย่ามา งอแง ครับหยิบให้หมด อะไรอะไรขายได้หยิบหมด <laughs> โอเคมีกล่อง เตรียมโดไปขายโอเค เราก็ได้เวล2นะฮะแล้วก็ได้ระดับ S S S ด้วยนะครับ โอเค ลุงนี้เล่น hard ดีกว่า โอเค แม่ให้กล่องเงินนะเนี่ย โอเค ไม่พอใจเท่าไหร่นะฮะสำหรับ หินบวกตอนนี้ โอเคหยิบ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  ฮ่า ชึบ โดมาให้หมดนะฮะ
ข้าคิดว่าไม่มีหลักฐานอยู่แถวนี้แต่ว่า
เดี๋ยวแล้วมึงมากูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอย่าครับไอพี่ชาย นะฮะ สำรวจ ยังมีให้สำรวจอีกนะฮะ หยิบอะไรขึ้นมาว้าวเลดมาร์ค โอเคหยิบไปให้ไอ้นี่เหรอ โอ้
ข้าคิดว่าไม่มีหลักฐานอยู่แถวนี้แต่ว่า
มันมี
เมื่อจะต่อสู้กับศัตรูจะต้องลดความตื่นเต้นลงให้ได้นะ
ผมลดความตื่นเต้นแล้วเนี่ยผมยืนนิ่งเลยเนี่ยคุณอ่ะสายไปสายมานะเอาใหม่
ข้าคิดว่าไม่มีหลักฐานอยู่แถวนี้แต่ว่า
นะ แต่ว่าอะไรล่ะ
ข้าคิดว่าไม่มีหลักฐานอยู่แถวนี้แต่ว่า
อ้าว แต่ว่าอะไรล่ะ
เมื่อจะต่อสู้กับศัตรูจะต้องลดความตื่นเต้นลงให้ได้นะ
อ้าวก็ลดแล้วนี่ไงเนี่ยยืนนิ่งเลยเนี่ย นายสั่นซ้ายสั่นขวานายตื่นเต้น มาคุยกันใหม่
ข้าคิดว่าไม่มีหลักฐานอยู่แถวนี้แต่ว่า
เอ้า พูดไปอย่างเดียวเหรอเดี๋ยวอยากเจ็บเหรออยากเจ็บเหรอ เฮ้ยไปดีกว่า เรากลับไปที่ เมืองดีกว่านะครับคุยกับหมอนี่ไปก็ปวดตับนะฮะ โอเค ขนาดฮะเนี่ย โอเคครับ แล้วก็กลับไปที่เมืองมานาลิสอีกแล้ว <laughs> มานาไล่ นะฮะมานาอะไรไม่รู้นะครับ โอเค เฮ้ยตกใจใครอ่ะ แหม หน้าตาเท่นะแต่เราหล่อกว่าเสียใจ <laughs> ไม่เท่าไหร่เลยนะ
วันนี้อากาศสดใสเลยมองเห็นได้ไกลสุดลูกหูลูกตาเชียว
แต่ผมมองเห็นได้แค่ใกล้อะครับรู้ไหมทำไม เพราะว่าคุณเนี่ยน่ารักที่สุดในปฐพีไงครับ
คราวหน้าคงจะได้เจอกันอีกนะ
ได้เจออยู่แล้วครับผมจะมาจีบคุณ <laughs> ไม่ใช่แล้ว
สวัสดีวันนี้อากาศดีนะ
อากาศดี
เดินทางระวังตัวด้วยล่ะ
ครับขอบคุณครับ
พวกแม่มดกำลังทำสถานที่แห่งนี้ให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองเท่านั้นสินะ
อ้าว แล้วพ่อมดล่ะ ไม่
โปรดอย่าละทิ้งความเชื่อซะละ
อ้าวความเชื่อเกี่ยวพ่อมดได้เหรอ ไม่ไหวไม่ไหว นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนะฮะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะโอเคเท่กันไว้เท่ไว้กันโอเคครับบ๊ายบาย